ถามกันมาเยอะครับ วันนี้มีพันธุ์ปลาแม่น้ำปลาเศรษฐกิจอะไรบ้างครับผมสงกรานต์ได้หยุดหรือเปล่าครับ สงกรานต์ไม่หยุดนะครับมาได้นะครับ ผมที่บอยพันธุ์ปลา วันนี้มาดูครับพันธุ์ปลาอะไรกันบ้างนะครับ นี่คือปลาเขาดำครับผมปลาเขาดำเป็นปลาแม่น้ำนะครับ ผมที่หายากนะครับและใกล้จะสูญพันธุ์บางพื้นที่สูญพันธุ์ไปแล้วเขาดำสวยๆน่ารักครับ ปลาเขาดำแล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นปลากระพงนะครับ กระพงนี่ครับ นี่ปลากระพงน่ารักน่ารักครับผม นี่ก็ถามกันมาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลากินเนื้อนะครับ เลี้ยงทางภาคอีสานได้นะครับ เลี้ยงน้ำจืดได้นะครับสำหรับกระพงนะครับ ต่อไปนะครับ กินเนื้ออีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นสวายเผือกนี่เลยครับ นี่แข็งแรงมาก สวายเผือกตาแดงครับ นี่สวยๆกันแบบนี้นะครับแข็งแรงมากดีดีมากครับ นี่สวายเผือกครับ สวายเผือกแล้วก็ไปดูปลากินพืชกันบ้างครับ ปลากินพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับโอ้ย ไปปลาหมอกันดีกว่าครับนี่ปลาหมอนะเราเอามาให้ดูไม่แค่บางส่วนตัวอย่างครับ มารวมกันอยู่ใกล้ๆแบบนี้ตรงนี้ นี่คือปลาหมอใบโพนะครับ หมอใบโพสวยๆครับ หมอยักษ์ก็มีนะครับนี่ครับ ปลาหมอใบโพนะครับ กินอาหารเม็ดแล้วเป็นปลาที่ได้รับความนิยมมากทางภาคอีสานนะครับ กินทั้งพืชกินทั้งเนื้อนะครับ ปลานี้ แล้วก็ไปดูปลานิลครับ ผมปลานิลออกลูกเองตามธรรมชาติ มีนิลแปลงเพศมีครับ นี่คือปลานิลครับผมนิลดำหรือว่านิลจิตรดานะครับ ตัวใหญ่ๆกันแบบนี้เลย นี่ครับปลานิลตัวใหญ่ๆครับ เป็นปลากินพืชสามารถเลี้ยงรวมได้ครับ รวมปลาทับทิมปลาหมอปลาตะเพียนได้ครับ ไปดูทับทิมปลากินพืชกันต่อครับ ดูกันแบบไวๆยาวๆนะครับ เราเอามาให้ดูมันแค่บางส่วนตัวอย่างนะครับ ตัวนี้คือปลาทับทิมครับทับทิมตัวนี้ก็ออกลูกได้เองตามธรรมชาตินะครับ ทับทิมสวยๆครับ เลี้ยงรวมได้นี่ครับ ต่อไปนะครับ กระชังนี้เป็นกระชังปลาชะโอนนะครับ ชะโอนลูกพันธุ์เราจะมีวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบ สิบเอ็ดเราจะมีนะครับ อันนี้เราเอามาให้ดูโอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่นี้ที่เลี้ยงในกระชังนะครับ อายุเจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่หกเดือนเจ็ดเดือนก็สามารถจับได้เลยเราจะเลี้ยงยาวเป็นปีก็ได้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ลูกพันธุ์ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ ลูกพันธุ์ปลาชะโอนจะไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่คือลูกพันธุ์ปลาชะโอนครับ นี่ครับจะดูตระกูลปลาเนื้ออ่อนอีกหนึ่งชนิดครับ นี่ครับตระกูลปลาเนื้ออ่อนมีชะโอนและยังมีกดเหลืองครับ ไปดูกดเหลืองกันต่อครับ กดเหลืองพวกนี้ก็กินอาหารเม็ดแล้วนะครับอาหารสำเร็จแล้วนะครับสำหรับกดเหลืองและชะโอนนะครับ นี่คือกดเหลืองครับ จะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่น้ำใสอยู่บ่อปูนก็จะสีนี้ครับ กินอาหารเม็ดแล้วสำหรับปลากดเหลืองนะครับ นี่บ่อดินเลี้ยงได้น้ำจืดบ้านเราเลี้ยงได้นะครับ นี่ ไปไปดูปลาบึกกันต่อครับปลาบึกแท้ตัวใหญ่ครับ เราเอามาให้ดูกันแค่บางส่วนนะครับ ว้าว แข็งแรงมากครับ นี่ปลาบึกครับผม ปลาบึกแท้หัวโตตาต่ำนะครับ เป็นปลาน้ำจืดที่โตไวที่สุดและมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับปลาบึก นี่เลย บอยพันธุ์ปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับ